วันนี้เราจะมาทำขนมกล้วยนะคะ ขนมกล้วยไร้แป้งนะคะ ก็จะมีข้าวโอ๊ตแล้วก็ กลิ่นวานิลานะคะ กล้วยหอม งาขาวงาดำ ไอ้เกล็ด มะพร้าวนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ไทยก็คงจะเป็น มะพร้าวขูดนะคะ แต่นี่เราหาไม่ได้เราก็จะใช้เกล็ดมะพร้าวแทน แล้วก็ กะทิค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนำข้าวโอ๊ตมาบดนะคะ ก็จะบดได้ประมาณนี้นะคะ ใครชอบละเอียดหน่อยก็ก็บดนานหน่อยนะคะ แล้วต่อมาเราก็จะมาบดกล้วยนะคะ แม่น้องภูมิจะทำไม่ค่อยละเอียดนะคะ เพราะแม่น้องภูมิจะชอบแบบให้มีเนื้อกล้วยนิดๆนะคะ ใครชอบละเอียดก็ก็บดให้ละเอียดหน่อยนะคะ ก็จะ แม่น้องภูมิจะบดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ระหว่างนี้เราก็มาจะมาตั้งน้ำรอนะคะ เราจะตั้งน้ำรอนะคะ แล้วก็จะใส่กะทินะคะ กะทิลงไปก่อน ใส่กะทิแล้วก็ใส่กลิ่นวานิลานะคะ เราจะใส่ของเหลวก่อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะ มาใส่ ข้าวโอ๊ตปั่นนะคะ นะคะ แล้วก็ใส่ข้าวโอ๊ตปั่นลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยงาขาวงาดำหรือธัญพืชตามที่เรามีนะคะ ใส่ลงไปเลย เกล็ดมะพร้าวนะคะ แล้วเราก็คนทุกอย่างเข้ากันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เนื้อประมาณนี้ คือกะเอาเลยนะคะ ใครชอบมากชอบ น้อยก็กะเอาเลย ก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่พิมพ์กันเลยค่ะ ถ้าใครชอบน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวได้นะคะ แต่แม่น้องภูมิว่ากล้วยมันมันสุก สุกมากเราก็เลยไม่ใส่ค่ะ นี่คือพิมพ์ของเรานะคะ ตักใส่พิมพ์เลยนะคะ ถาดแรกเรา พร้อมไปนึ่งแล้วนะคะ ถาดแรกของเรา น้ำก็กำลังเดือดนะคะ เราจะทำสองถาดนะคะ ถาดนี้ก็จะนึ่ง อันนี้ถาดที่สองนะคะ จะนึ่งทั้งสองถาดสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนสุกนะคะ ระหว่างรอ ขนมกล้วยสุกนะคะ เราก็มาดูแม่น้องภูมิ แม่น้องภูมิตากปลา ท้องปลาแซลมอนนะคะ เมื่อวานไปเอามาได้ประมาณเจ็ด แปดเก้าโลค่ะ แล้วก็หัวปลาเยอะมากไปเอามามากับเพื่อนเมื่อวานนี้ ก็เด็กๆเขาก็จะจะกินไอศครีมกันนะคะ มีมีเพื่อนบ้านมาเล่นกับน้องภูมิเนาะ วันนี้ ก็จะมีเพื่อนบ้านวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ แดดแดด แดดดีมากเลย Lekker โอ้ sneeuw op ฮะ <laughs> ไป สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว
Ja, ja, ja.
นะคะสุกแล้วค่ะ
En ik heb vorige keer hamstring.
Maar ook een topsport, sportman ben jij natuurlijk, hè?
Ja, maar geen begeleiding, hè?
Ja, zo'n ding is natuurlijk sterk.
สุกแล้วค่ะ
Nee,
สุกแล้วนะคะ
Je kunt natuurlijk nooit tegen tillen, hoor.
Nee.
เราจะโรยมะพร้าวนะคะ
Ja, maar hij is nou weg, hoor.
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
Eerst had hij ze meegenomen.
Ja, dat wel, maar
พร้อมทานค่ะ
vanaf die laatste drie die hier nog stonden, die ik